ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องในหนังสือของพ่อปานวัดบางนมโคต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอต่อเลย ตามหัวข้อที่ท่านเขียนไว้ว่าผลที่จะได้รับเมื่อปฏิบัติจริง ตามคำแนะนำของหลวงพ่อปานเป็นความจริงทุกอย่างนี่พูดกันว่าวิธีที่พ่อปานสอนนะ เพื่อนสององค์เมื่อทำกรรมฐานกองต้นจบ แกก็มีนิมิตกสิณเกิดติดต่อกันทั้งหมด10 กอง แล้วต่อมาก็เลยฝึกอภิญญาสมาบัติ คำว่าอภิญญาในที่นี้ก็หมายถึงอภิญญาห้า และในที่สุดก็ได้อภิญญาไป ตามหนังสือว่าส่วนฉัน เมื่อกรรมฐานกองต้นจบ ก็มีนิมิตของกสิณคือเตโชนิมิตเกิดขึ้น พอพบกสิณแล้วก็ต่อมา ก็พบนิมิตของกสิณอีกทั้งหมด7 กองด้วยกัน เป็นนวกสิณที่จะได้มาจากอดีตชาติตามที่พ่อปานว่า ก็คงจะได้เขาไม่ครบ10 กองหรือว่าอาจจะไม่ชำนาญ10 กอง การปฏิบัติแบบนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท พระปฏิบัติในสมัยโบราณท่านใช้กันแบบนี้มาก คำว่าโบราณนี่ก็หมายถึงว่าโบราณก่อนอาตมาจะบวช และก็โบราณอาตมาบวชทัน ฉะนั้นพระสมัยนั้นจึงมีความชำนาญในเรื่องฤทธิ์ เขียนว่าตามประวัติต่างๆที่น้ำปู่ทวดก็ดีน้ำปู่แดงก็ดีน้ำพ่อปาน วัดอะไรวัดคลองด่านนี่ที่เรียกว่าวัดบางเฮียก็ดี หลวงพ่อสุขวัดปอกคลองมะขามเท่าหลวงพ่อจงหลวงพ่อจาดแล้วก็หลวงพ่อปานวัดบรมโค หลวงพ่อน้อยหลวงพ่อนงเป็นนั้นว่า ส่วนใหญ่นี่ท่านปฏิบัติตามแบบในวิสุทธิมรรค แต่ว่าแบบปฏิบัติที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะให้ซ้ำกันเหมือนกันเสมอไปนั้นไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงทราบอุปนิสัยของคน คนที่เกิดมาในโลกนี้พระพุทธเจ้าทรงทราบว่ามี เรียกว่ามีปัญญาต่างกัน ตามที่จะแบ่งประเภทไปว่าหนึ่งอุคติตัญญู คนประเภทนี้มีปัญญามากสอนเพียงแค่แนะนำหัวข้อก็มีความเข้าใจสามารถทำได้ แล้วก็มีมรรคมีผล เรียกว่าได้มรรคผลโดยฉับพลัน สองวิปติตัญญูคนประเภทนี้ถ้าสอนเพียงแค่ย่อๆหัวข้อไม่เข้าใจ ก็ต้องอธิบายข้อความให้ละเอียดลงไปจึงจะเข้าใจก็มีเหตุบรรลุมรรคผล สามเนยยะพวกนี้จะสอนให้ได้มรรคผลไม่ได้ จะได้เข้าถึงเพียงไตรสรณาคม แต่ว่าไตรสรณาคมนี้ก็เป็นของไม่น้อยสามารถจะป้องกันอบายภูมิได้ และในโอกาสต่อไปก็สามารถจะบรรลุมรรคผลได้ ประเภทที่สี่ปทะประมะ ประเภทนี้ที่กล่าวว่ามีบทบาทอย่างยิ่ง ก็หมายความว่าถ้าจะสอนเท่าไหร่ก็ไม่มีผล นี่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังโปรดทราบตามนี้ เพราะเวลานี้ปรากฏว่าเสียงนกเสียงกาเสียงจิ้งจกเสียงตุ๊กแกมีมาก แต่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้มีความเคารพความจริงตามที่พระพุทธเจ้าทรงทราบ ถึงแม้ว่าจะใช้ผ้ากาสาวพัดเป็นเครื่องครองกายก็ตาม ก็ยังหลงละเลงเฉพาะในตำราอยู่ก็เยอะไป แต่การอ่านตำราแล้วไม่ปฏิบัติมันก็ไม่มีผล ดังที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจะเห็น พวกนักศึกษาเฉพาะตำราแต่ไม่มีการปฏิบัติตามที่เคยพูดมาแล้ว ว่าพ่อครัวแม่ครัว เรียนรู้ตำราของอาหารแต่ไม่เคยทำอาหารไม่เคยได้กินอาหาร ผลที่มันจะพึงได้รับก็หิวตามเดิม นะผู้ได้ตำรานี่ส่วนใหญ่ถ้าสึกจากพระออกไป สิ่งที่จะติดตามมาสองอย่างนี้เป็นมีปริมาณสูง นั่นคือเป็นนักดื่มสุราและเมรัยอย่างหนัก แล้วก็สองมีโทษทางกาเมอย่างหนัก มีครูสุดสตรีท่านหนึ่งมาปรารภให้ฟังเมื่อปีพ.ศ. 2521 ท่านบอกว่ามีพระสำเร็จปริญญาจากต่างประเทศสองท่าน แล้วก็กลับเข้ามาจากประเทศไทยก็สึก พอสึกแล้วก็มีโอกาสได้ไปเป็นครูที่โรงเรียนที่ท่านสอนอยู่ ท่านบอกว่าเป็นสิ่งที่น่าแปลกคิดว่าคนที่สึกมาจากพระ ก็เป็นปริญญาชั้นสูง นี่ก็ได้ปริญญาทางพระพุทธศาสนามา แต่อาตมาก็สงสัยว่าต่างประเทศนะประเทศไหนนะ ที่ก็มีพระพุทธศาสนาเข้มข้นกว่าประเทศไทย อาตมาก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยไปทุกประเทศ เมื่อกลับมาเป็นครูแล้วแทนที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สิ่งที่ท่านปฏิบัติเป็นเอตทัคคะเป็นเลิศกว่าคนธรรมดา ที่ไม่ได้เป็นไม่เคยเป็นพระมาก็คือดื่มจัด แล้วก็สองเจ้าชู้จัด ท่านครูสตรีคนนั้นมาถามว่าเพราะอะไรจึงเป็นอย่างนั้น อาตมาก็สุดทางที่จะตอบเพราะว่าไม่เคยปฏิบัติตนอย่างนั้น นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เรื่องของพระศาสนาเราที่เฝืออยู่เวลานี้ เมื่อคนส่วนใหญ่ยอมรับนับถือด้านตำรา แต่ก็ไม่มีปัญญาที่จะปฏิบัติตามตำราให้เกิดผล ความเข้าใจของคนแต่ละขั้นไม่เหมือนกันตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในเรื่องเทโวโรหณสูตร ตอนที่เสด็จลงมาจากดาวดึงสวิภพ ตอนหนึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงถามปัญหา กับพระที่เป็นปุถุชนท่านก็ตอบได้ พอถามปัญหาวิสัยของพระโสดาบันพระที่เป็นปุถุชนก็ตอบไม่ได้ ต้องพระโสดาบันตอบ พอถามปัญหาของพระสกิทาคามีกับพระโสดาบันพระโสดาบันก็ตอบไม่ได้ ต้องถามพระที่เป็นสกิทาคามีถึงก็ตอบได้ เมื่อถามปัญหาของพระอนาคาเป็นวิสัยของพระอนาคามีพระสกิทาคามีก็ตอบไม่ได้ ต้องพระอนาคามีตอบ เมื่อถามปัญหาของพระอันเป็นวิสัยของพระอรหันต์พระที่เป็นอนาคามีก็ตอบไม่ได้ ต้องพระอรหันต์ตอบ ครั้นเมื่อถามวิสัยของอัครสาวกเบื้องซ้ายพระอรหันต์ปกติตอบไม่ได้ ต้องพระโมคคัลลาตอบ เมื่อถามปัญหาที่เป็นวิสัยของพระสารีบุตรพระโมคคัลลาก็ตอบไม่ได้ ต้องพระสารีบุตรตอบ ครั้นพระพุทธเจ้าถามปัญหาเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าพระสารีบุตรก็ตอบไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงถามให้ในพระสารีบุตรจึงตอบได้ ก็นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟัง จะเพิ่งทราบว่าเรื่องของพระพุทธศาสนา ถ้าจะคิดว่าเอาดีตามตำรานั่นนะมันยังไม่ถึงดี จะต้องปฏิบัติเข้าให้ถึงจุดด้วย เพื่อการดีเฉพาะตำราดูตัวอย่างท่านสุธรรมเถร ท่านสุธรรมเถรนี่จบพระไตรปิฎกในสมัยพระพุทธเจ้า ก็ท่านลงตนว่าเป็นคนดีเป็นคนเลิศ แต่ได้ว่าพระพุทธเจ้าก็ทรงเรียกว่าขลัวใบลานเปล่า ที่ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการรู้จากตำราเนี่ยมันไม่มีผลถึงข้อเท็จจริงในด้านปฏิบัติ แม้แต่ท่านที่ปฏิบัติแล้วก็ดูตัวอย่างท่านพระโสดาสีทาคานาคาอรหันต์ ก็ยังไม่มีความเข้าใจในขั้นตอนของซึ่งกันและกัน อีกอันหนึ่งท่านผู้เมาในตำรา ก็ตัวดูตัวอย่างท่านกบิลภิกขุ ที่ตายไปแล้วต้องลงอเวจีมหานรกเพราะคิดว่าตัวรู้ตำราเป็นของดี จบพระไตรปิฎก เมื่อสอนผิดแนะนำผิด พระอรหันต์ตักเตือนก็ยังไม่ยอมรับ และแถมยังด่าพระบุคคลอื่นพระผู้อื่นที่ทรงคุณธรรมพิเศษ และในที่สุดตายแล้วก็ลงอเวจีกลับขึ้นมาเป็นปลาทองปากเหม็น ได้กลับลงไปใหม่ก็ลงอเวจีเป็นวาระที่สอง เรื่องที่ถกเถียงก็เรื่องพระนิพพานศูนย์หรือไม่ศูนย์ อาตมาได้รับสั่งหนังสือเกินกว่า500ฉบับ นี่สอบถามกันมาเรื่องนิพพานศูนย์หรือไม่ศูนย์อันนี้อาตมาก็ไม่ได้ตอบ ตามตำราตอบตรงๆเป็นแต่เพียงว่าตายไปแล้วไปพบเท่านั้น แต่ใครเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นเรื่องของท่านแต่ก็เป็นที่น่าดีใจ ที่เวลานี้มีนักค้นพระไตรปิฎกทั้งหลาย อ่านแล้วก็สงสัย จึงได้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องค้น เมื่อใช้ปัญญาเป็นเครื่องค้นจริงๆดูไปดูมาก็ปรากฏว่าในพระไตรปิฎก ไม่มีตอนไหนเลยว่าพระนิพพานศูนย์ เราจะเห็นได้ว่าในพระไตรปิฎกไม่มี แต่ว่าคนที่เขียนตำราให้นักศึกษามีความเข้าใจว่านิพพานศูนย์ท่านเอามาจากไหนนี่ต้องคิด เป็นนั้นว่าอาตมาก็ไม่ได้ดูถูกตำรา ตำราเป็นแผนที่สำหรับที่เราจะพึงเดิน แต่ว่าเราไม่เคยเดินตามแผนที่ก็เลยไม่รู้อะไร จะยกตัวอย่างเห็นง่ายๆเช่นในประเทศอเมริกานี่เขามีตึก100 กว่าชั้นมานานแล้ว สมัยนั้นเรามีตึกเพียงแค่9 ชั้นเป็นอย่างสูง เมื่อคนที่ไปประเทศอเมริกามาเล่าให้ฟัง ท่านที่ไม่เคยไปก็เลยหาว่าคนที่พูดนั่นโกหกพกลม แต่ในที่สุดคนที่ท่านมีความเคารพที่ท่านเชื่อถือ ไปแล้วพบแล้วมาบอกให้ฟังท่านก็ถึงได้เชื่อ แต่ความเชื่อของท่านจะสนิทหรือไม่สนิทอาตมาก็ไม่ทราบนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่พูดนี่ไม่ได้แก้ตัว ต้องการให้บรรดาท่านทั้งหลายที่อ่านตำราแล้ว เปรียบเหมือนกับท่านเรียนตำราทำกับข้าวหรือทำขนม ควรจะลองปรุงกับข้าวและลองปรุงขนมกินดูบ้าง จะได้มีความเข้าใจ ในรายการหนึ่งถ้าเวลาจะปรุงก็ควรจะปรุงหมดทั้งสี่อย่าง นั่นคือปรุงในด้านสุขาวิปัสสโกเตวิโชชละพิญโยปฏิสัมพิทัปปโต ปรุงเสียหมดจะได้หมดความสงสัยว่าอะไรมันเป็นอะไรกันแน่ มิฉะนั้นก็จะเป็นนั่งเถียงตามแบบฉบับของตัว อันนี้อาตมาก็คิดมีความรู้สึกอยู่ว่า ถ้าบังเอิญสุนัขมันกำลังกินอุจจาระอยู่ เห็นราชสีห์เดินมาถึงเป็นสัตว์สี่เท้าเหมือนกันสี่ขาสี่เท้า อย่างน้อยที่สุดเขาคิดว่าราชสีห์ตนนี้คงจะมาแย่งอุจจาระที่มีรสอันโอชะของเขากิน แล้วอย่างน้อยไปกว่านั้นก็คงจะคิดว่าเจ้าสัตว์ประเภทนี้มันคงชอบอุจจาระเหมือนเรา หรือในหนึ่งสมมติว่าบังเอิญมีเหี้ยตัวหนึ่ง กำลังกินสุนัขเน่าอยู่ ครั้นเมื่อเห็นพญาหงส์บินมาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเจ้าหงส์ตัวนี้มันคงกินสุนัขเน่าเหมือนเรา นี่ในหนึ่งถ้าจะเปรียบเทียบก็หมายความว่าถ้าพญาหงส์ ซึ่งมีความชำนาญในป่า แล้วก็มีความชำนาญในอากาศ วันหนึ่งถ้าหงส์ตนนั้นไปพบกับปลาวาฬ ซึ่งมีปกติอยู่น้ำลึก ก็จะคุยเรื่องป่าภูเขาแล้วเนาป่าคุยเรื่องในอากาศให้ฟัง ปลาวาฬก็คงจะไม่เชื่อ ทั้งนี้ก็เพราะอะไรเพราะปลาวาฬไม่มีวิสัยที่เที่ยวป่าเทียบภูเขาแล้วเนาป่าและในอากาศได้ ถ้าปลาวาฬจะอธิบายถึงเรื่องราวในก้นทะเล พญาหงส์ก็อาจจะแปลกใจว่าถ้าน้ำมันมีอย่างนั้นไอ้ปลาวาฬมันจะบินไปได้ยังไง นี่ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดเหมือนกับท่านที่ศึกษาได้ตำราทั้งหลาย ถ้าไม่ลองปฏิบัติตามความจริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยสั่งสอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าปฏิบัติคนจะยึดแนวพระไตรปิฎก แล้วก็ท่านจะรู้จริงอะไรไม่ได้เลย เนี่ยอาตมาไม่ได้หมายความว่าที่อาตมาพูดไปนี่มันถูกทั้งหมด แต่อาตมาพูดหมายถึงว่ากฎของความเป็นจริงนะถ้าเราไม่ทำ ไม่ปฏิบัติให้ถึงมันไม่เข้าใจ ตัวอย่างที่องค์สมเด็จพระจอมไตรถามพระตามที่พูดมาแล้ว ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างพวกเรานี่ก็เหมือนกันเวลานี้ฝรั่งเขาไปโลกต่างๆได้ แต่อยากจะถามว่ามีใครบ้างไหม ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยที่เรียกว่าเก่งที่สุด ยังหมดความสงสัยในโลกต่างๆและก็สามารถจะอธิบายให้ฝรั่งฟัง ว่าโลกต่างๆที่ฝรั่งยังไม่ได้ไปนะฉันไปมาแล้ว แล้วก็มีอะไรต่ออะไรดีกว่าที่ฝรั่งจะเพิ่งเห็น หรือว่าจะเห็นได้เท่าฝรั่ง อันนี้ก็เห็นจะตอบไม่ยาก เป็นแต่เพียงว่าจะตอบได้ว่าเขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้ อย่างพระนิพพานก็เหมือนกันศัพท์พระนิพพานมีสองศัพท์ที่โต้เถียงกัน ก็คือนิพพานังประมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานังประมังสุญญ์นิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่ง แล้วก็เลยท่านก็ตีความหมายว่าวินิพพานสูญโย แล้วก็ท่านผู้เขียนเขียนลงในหนังสือ วารสาร เขียนแล้วก็อ้างว่าคนนั้นเขาว่าอย่างนั้นคนนี้เขาว่าอย่างนี้ นี่รายหนึ่งก็ถือว่านี่ปริยัติเขาว่าอย่างนี้ปฏิบัติทำไมจึงว่าอย่างนั้น ถ้าอาตมาจะขอพูดเป็นภาษาไทยแท้ ว่าปริยัตินะยัดเข้าไปจนล้นมันก็ยังไม่เข้าใจ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าหรือพระองค์หนึ่งไปพบที่อินเดีย ต้องปริยัติเข้าไปแล้วดีความหมายยัดให้มันปรี อาตมาก็คิดว่าถ้ายัดเข้าไปในกระเป๋าหรือในถังจนปรี แต่ของทั้งหลายเหล่านี้ไม่กระทบลิ้นมันก็ไม่รู้รส ข้อนี้มีประมาณชั้นใดอาตมาเองก็เคยมาแล้ว เรื่องพระไตรปิฎกเคยอ่าน แล้วเคยค้นคว้าเรื่องของพระไตรปิฎก แล้วก็เคยอยู่ในตำแหน่งที่จะต้อง เอาเรื่องราวในพระไตรปิฎกไปโต้ตอบกับนักเรียนนักศึกษา พยายามดูมาแล้วเหมือนกันยังไม่พบว่าพระไตรปิฎกตอนไหนที่บอกว่านิพพานศูนย์ แม้มีตอนยืนยันว่าถ้าเราจะอ่านด้วยตาด้วยปัญญา เห็นว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่านิพพานศูนย์ นี่ตอนนั้นอาตมาก็อ่านนั้นมันยังไม่ตายก็เลยยังไม่รู้ เวลาเป็นนักเทศก็เทศศูนย์ตามตำรา แต่พอปรากฏเข้ามาตายมาแล้วตอนนี้เลยไม่กล้าเทศนิพพาน ทั้งนี้เพราะอะไรว่าการตายไปแล้วในคราวนั้นมันเป็นเหตุบังเอิญไม่ได้คิดว่าจะไปนิพพาน และนิพพานอยู่ที่ไหนเพราะเราเข้าใจว่าศูนย์ในเมื่อประสบการณ์จากความตายมันเป็นอย่างนั้น ก็เลยไม่กล้าเถียงความตาย ฉะนั้นหากว่าแต่ว่าเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เรื่องนี้เห็นจะพูดกันสบายมากเวลานี้นะเวลาที่พูดนี่เป็นวันที่8ตุลาคม 2522 เวลานี้เด็กๆเล็กๆตั้งแต่นักเรียนอนุบาล ถึงด็อกเตอร์ คนชั้นตั้งแต่กรรมกรถึงพลเอก แล้วก็มีท่านอนุศาสนาจารย์เยอะ ต่างคนต่างก็ฝึกนี่ไม่ได้หมายความว่าทุกท่านหรือหลายท่านนี่มาเป็นลูกศิษย์อาตมานะ วิชาความรู้นี้ในประเทศไทยไม่ได้ขาด ท่านรู้กันมาตลอดแต่ถ้าว่าการศึกษาไม่กว้างขวาง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคนไม่ไว้ใจในท่านหรือพูดง่ายๆว่าคนไม่ต้องการ แต่ต่อมาเรื่องพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญเปิดเป็นสำนักที่กว้างขวางก่อนเพื่อน แล้วค้นคว้าวิชานี้มาสอนกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในตอนนั้นอาตมาเป็นพระไปศึกษากับท่าน อาตมาอายเด็กอายุ8 ขวบ อายุ8 ปีเนี่ยเธอได้อะไรนะ ได้ มาธรรมกายธรรมกาย ศัพท์ว่าธรรมกายและศัพท์ว่าอะไรนี่มันไม่สำคัญ สำคัญว่าเธอได้ทิพยจักขุญาณ และก็เธอได้ตีตังสยาน เธอได้อนังคตาอนาคตังสยาน เธอได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณ เรื่องปุพเพนิวาสานุสติญาณอาตมาไม่รู้ไม่รับรอง แต่ก็มั่นใจว่าเธอรู้ได้จริง สำหรับทิพยจักขุญาณนี้เธอบอกได้ว่าอาตมามีอะไรอยู่บ้าง อาตีตังสญาณเธอบอกได้ว่าในอดีตก่อนจะไปพบกับเธอนะมีอะไรสัมผัสไปก่อนบ้าง และอนาคตังสญาณเธอก็บอกล่วงหน้ามาให้3 เดือน อาตมาก็จดแล้วในที่สุดมันก็ประสบตามนั้นจริงๆตอนนี้ก็มีความมั่นใจตอนนั้นมั่นใจว่าเราเลวกว่าเด็ก และก็ยอมรับนับถือเด็กว่าเด็กดีกว่าเรา ที่ว่าเราเลวกว่าเด็กเพราะอะไรเพราะเราห่มผ้ากาสาวพัส เราทะนงตัวว่าเราเป็นพระ ความดีประเภทนี้ถึงแม้ว่าจะศึกษาไปแล้ว ก็ยังรู้สึกตัวว่าเด็กเขาดีกว่าเรา เพราะว่าเมื่อเราอายุ 7-8 ปีเราดีไม่เท่าเขา นี่คนเราถ้ามองกระจกก็เสียบ้างมันก็จะสะดวก เรื่องปัญหาต่างๆในพุทธศาสนามันก็จะไม่เกิดขึ้น อาตมามีความรู้สึกว่าถ้าทางคณะสงฆ์ จะคิดฟื้นฟูเรื่องการปฏิบัติในเหตุในหลักสี่ประการ คือสุขวิปัสสโก เตวิโชชลพิญโยปริสมิทัปปโตขึ้น เรื่องปริยัติก็ปริยัติ เมื่อศึกษาด้านปริยัติแล้วก็ควรจะมีปฏิบัติเพราะว่าการที่ไม่มีปฏิบัติเนี่ยความเป็นพระมันไม่สมบูรณ์แบบ ในการจะบวชเข้ามานี่ต้องมีหนึ่งศีลสิกขามีศีลบริสุทธิ์ สองจิตสิกขามีจิตตั้งมั่นเป็นฌานสมาบัติ และสามอธิปัญญาสิกขามีปัญญารู้แจ้งตามความเป็นจริง เมื่อการบวชเข้ามานี้พระสารีบุตรแนะนำกับพระ ว่าถ้าชาวบ้านเขาถามว่าบวชในพุทธศาสนาเพื่อประโยชน์อะไร ท่านตอบว่าบวชเพื่อความดับไม่มีเชื้อ เอาล่ะบรรดาท่านพุทธบริษัทตอนนี้หวังว่าคนจะเข้าใจวันนี้เลยไม่ได้เรื่อง แต่เวลา4 นาทีเขาอ่านหนังสือต่อไป เป็นนั้นว่าท่านทั้งสี่ท่านทั้งสองท่านก็เลยได้อภิญญาไป ส่วนฉันเมื่อกรรมฐานกองต้นจบ นิมิตเตโชกสิณ ก็ปรากฏว่าพบกสิณที่7 กอง ต่อไปกสิณก็ไม่มาใหม่อีกแต่เหลือ3 กองก็เป็นของไม่ลำบาก เพราะว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ชำนาญไปแล้วก็เลยไหว้3 กองให้เสร็จไป ต่อมาก็เจริญอสุภกรรมฐานบ้างอนุสติบ้าง แล้วก็ชอบเล่นอภิญญากับเขาแต่ก็เล่นไม่ค่อยถนัด รวมความว่าอภิญญานี่ไม่ถนัด เพราะว่าเห็นจะไม่ใช่วิสัยในขณะนั้น ในที่สุดก็ต้องเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กหมายความว่าเอาดีเท่าเขาไม่ได้ แต่ว่าเรื่องการทรงสมาธิจิตนี่เราไม่ยอมแพ้ แต่ว่าการใช้สมาธินี่สู้เขาไม่ได้เด็ด เมื่อสู้เพื่อนไม่ได้มีความรู้สึกเป็นยังไง ความรู้สึกก็มีว่าเราต้องการเพื่อนเป็นครู ไม่ใช่ไปนั่งอิจฉาริษยาเพื่อนอ่านหนังสือแล้วตัวไม่ปฏิบัติ ทำตนเหมือนคนตาบอดคลำช้าง แล้วก็ไปนั่งอิจฉาริษยาเขาอันนี้มันไม่ถูก เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องมีมุทุตาจิต จะไม่หนีว่าสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องมีมุทุตาจิตเป็นปกติ ถ้าปราศจากมุทุตาจิตก็ต้องเป็นสาวกของเดรัจฉี คุยกันต่อไปว่าเรือดอกแดกดอกแดกอยู่กับชาวบ้านจนจะแก่ตายอยู่เวลานี้แล้ว และกำลังทำท่าจะตายเข้าป่าช้า หลวงพ่อท่านก็ว่าแกนี่มันมีหนี้มาก ต้องใช้หนี้กรรมไปก่อน ถ้าหมดหนี้กรรมแล้วไปไม่แล้วไปได้น่ากลัว น่าตอนนั้นนะตามสือว่าน่ากลัวป่าที่จะไปก็คงเป็นป่า ไม่ใช่ป่าชัด อาจจะเป็นป่าช้านี่ก็จริง ตอนนั้นอยากจะเข้าป่ากับเขาป่ามันเงียบสงัดดีอยากจะอยู่เป็นประจำแต่ในเมื่ออภิญญาสมาบัติทำไม่ได้อย่างเขาก็ไปอยู่ไม่ได้ แล้วภาระจากเนื่องจากคนก็รู้สึกว่ามีความสัมพันธ์กันมาก ตรงกับที่หลวงพ่อท่านบอกว่าแกต้องใช้หนี้กรรมไปก่อน เมื่อเสร็จจากการใช้หนี้กรรมแล้วก็เข้าป่าได้ก็คงจะเป็นป่าช้า เวลานี้ในหนังสือบทเตรียมป่าช้าไว้ในกุฏินั่นคือตั้งโลหีบตั้งโลงสำหรับตาย เห็นป่าคราวใดหมายถึงว่าเห็นโลงศพคราวใดใจสบายจริงๆมันสุขใจได้เกินที่เราจะมีโอกาสเข้าป่าช้า ทั้งนี้เพราะอะไรบรรดาท่านพุทธบริษัท มันมีความรู้สึกอยู่เสมอ ว่าการสิ้นลมปราณเนี่ยมีความสุขดีกว่ามีลมปราณ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะมันสิ้นลมปราณมาแล้วหลายวาระ สิ้นทีไรรู้สึกว่ามันสบายทุกที ที่ว่ามันสบายก็ได้ว่าอาการที่ไปพบจากการสิ้นลมปราณที่เขาเรียกกันว่าตายชั่วคราว แต่ละคราวที่มันสิ้นลงไปคราวไร คราวที่หนึ่งได้แค่นี้พอฟื้นขึ้นมาก็เสียดาย คิดว่าถ้าเราไม่ฟื้นจะดีกว่าอยู่ที่นั่นมันมีความสุข แต่ได้ว่าพอสิ้นลงไปทีรู้สึกว่ามันดีกว่าเดิม และก็ดีขึ้นตามลำดับจึงมีความมั่นใจคิดว่าถ้ามันจะสิ้นใหม่ อย่างน้อยที่สุดเราก็อาจจะดีถ้าอันดับก่อนก็ยังดีถมไป ในอาศัยการสิ้นลมปราณในบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จึงได้เป็นไม้เบื่อไม้เมากับ เถนไม่ลานเปล่าทั้งหลาย เถนผมยาวแล้วก็เถนผมสั้น ที่ท่านเขียนหนังสือด่ามานับเป็นร้อยฉบับ ที่หาว่าขัดต่อพุทธพจน์บทพระบาลีขัดต่อปริยัติ อันนี้อาตมาก็ไม่ว่าอะไรท่านเพราะว่าอาตมาก็เคยตาบอดแบบนั้นมาแล้วอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้มองเวลาเลยไปครึ่งนาทีต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี